ไม่มีระเบียบการต่ออายุราชการสำหรับทหารเหมือนกับข้าราชการพลเรือน การพ้นจากราชการของทหารจะเป็นไปตามพรบระเบียบข้าราชการทหาร และระเบียบดังกล่าวมิได้เปิดช่องให้ต่ออายุได้เหมือนข้าราชการพลเรือนสามัญ การต่ออายุราชการมักใช้กับข้าราชการพลเรือนสามัญ ตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง ซึ่งมีตำแหน่งสำคัญสำคัญ เช่น ปลัดกระทรวง อธิบดี และผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งโดยปกติจะเกษียณอายุราชการเมื่ออายุครบ 60 ปี แต่สามารถได้รับการพิจารณาให้ต่ออายุได้ครั้งละ 1 ปี แต่ไม่เกิน 5 ครั้ง อย่างไรก็ตาม ในอดีตที่ผ่านมาเคยมีกรณีพิเศษ ที่นายทหารระดับสูงโดยเฉพาะผู้บัญชาการเหล่าทัพ ได้รับการต่ออายุราชการ โดยมักเกิดขึ้นในยุคที่การเมืองถูกครอบงำโดยทหาร แต่ที่ผ่านมาก็มีเพียง 3 คนคือ จอมพลถนอมกิตติขจร และจอมพลประภาสจารุเสถียรเคยต่ออายุราชการให้ตัวเอง พลเอกอาทิตย์กำลังเอก เคยได้รับการต่ออายุราชการในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ในยุครัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์